สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมานะคะ เดี๋ยวจะใช้ไพ่2เด็กนี้ให้ คุณ วันนี้ยังไม่ได้มีหัวข้อนะ เปิดหัวข้อก่อนแล้วกัน พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ Spirit ต้องการบอกอะไรคุณ Intuition ภายในของคุณ เซอร์ไพรส์ กำลังจะมีคนมาเซอร์ไพรส์อะไรคุณนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งมันเป็น rose มันเป็นแบบ มีคนแอบชอบคุณ แล้วก็เหมือนจะได้รับการเซอร์ไพรส์หรือว่าของขวัญนะ ตื่นเต้นแทนด้วย การเดินทางค่ะ อาจจะมีใครสักคนเดินทางมาหา หรือคุณเดินทางไปหาใครหรือเปล่า แต่จะมีการเดินทางที่มีความสุขนะ เกิดขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะมีการตัดใครสักคนออกไปจากชีวิต มันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มี อันนี้คือประเด็นคุณในช่วงเวลานี้ ใบแดงขึ้นมา เหมือนเราเองนะคะ มีประเด็นกับใครอยู่ แล้วเหมือนกำลังจะแบบตัดขาดความสัมพันธ์กับใครด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบเหมือนฟางเส้นสุดท้ายอ่ะ ไม่จำเป็นต้องมีในชีวิตประมาณนี้นะคะ แนวไกด์ของคุณ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กำลังบอกอะไรคุณ บูโน่ ไฮ <laughs> ไม่หลับไม่นอนกวนกวนนะคะ อันนี้มาช้าเพราะว่าบูโน่กวน <laughs> อ่ะ ขอดูนะคะ ข้อแรกของคุณนะ โอ้ เซอร์ไพรส์นี้น่าจะมาจากความช่วยเหลือ หรือจากคนที่ใจดีเกิดขึ้นก็ได้นะคะ จะเป็นชาวธาตุไฟแหละคุณ จะเป็นชาวธาตุไฟ นะ ถ้าเป็นแบบการแอบชอบนะคะ อันแรกเลยก็คือคนนี้กำลังแบบส่องกำลังมองคุณอยู่ เป็นคนที่มีความแบบความเมตตา เป็นคนที่ ใจดีนะ เป็นคนใจดี แล้วเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ด้วย คนนี้เขาไม่ค่อยแสดงตัวสักเท่าไหร่ คนที่เขาแอบชอบคุณนะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณแบบ อยู่ในคอมมิชเมนต์หรือว่าใดๆก็ตาม คุณอาจจะได้รับการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าการได้รับ ความช่วยเหลือในเรื่องงานค่ะ อันนี้ประเด็นแรกคือดีมากเลย มาดูประเด็นที่2นะ 3สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ อ่ะ หลายคนนะคะ จะมีคนเดินทางมาเซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะเขาเป็นเลข7นะคะ การเดินทาง หรือ จะมีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะ เซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเดินทาง ตอนนี้ หลายคนยังคิดไม่ออกหรอก หลายคนยังคิดไม่ออก อาจจะมีแบบ ใครเดินทางมาง้อคุณหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แต่จะมีการเดินทางเกิดขึ้น หรือบางคนในช่วงเวลาเนี้ยจะได้มีการแบบเหมือนแอบไปไหนสักที่หนึ่งนะคะ โดยไม่บอกใคร แอบเดินทางแอบท่องเที่ยวหรือแบบมันมีบางอย่างเหมือนความลับปิดบังไว้ ไม่สามารถบอกใครได้หรือเปิดเผยได้ นะคะ จะไปไหนก็ต้องแบบปกปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สามารถแบบ ทำอะไรที่ เป็น ให้คนอื่นรู้ได้ก็ว่าได้นะคะเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่แบบช่วงเนี้ยไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าฉันไปไหน เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบกับเรื่องอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีนะ ถ้าไพ่ออกมาอย่างนี้ก็คือเตือนนะคะ ว่าดีแล้วนะคะไม่ต้องเปิดเผย มาดูว่า3สิ่งนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ฟางเส้นสุดท้ายนะคะ คือเรื่องอะไรคะ1ดาบ คุณกำลังจะตัดใครสักคนออกไปจากชีวิตคุณจริงๆนะคะ เหมือนคุณอ่ะ มันเป็นดาบ มันเป็น the truth มันเป็นความจริง เหมือนคุณคิดว่า ไม่ใช่สิ หมอโบรู้สึกเหมือนคุณ กำลังจะตัดใครสักคน เพราะมันมีความจริงบางอย่างเกิดขึ้น คุณรู้คุณเห็นความจริงที่ชัดเจน นะคะ หรือว่าคุณอาจจะตัดขาดสถานการณ์หรือเรื่องใดก็ตามที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต นะคะ หรือแม้แต่การรอคอยใครสักคน ซึ่งมันเป็นแค่เส้นบางๆนะคะ แบบรอแบบไม่ได้มีเป้าหมาย ไม่ได้มีจุดหมายปลายทางอะไร คุณอาจจะตัดการเชื่อมต่อกับคนคนนั้น นะคะ เพราะว่า มีเหมือนไม่มีอ่ะ แล้วมันห่างหายไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้จะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ การตัดการเชื่อมต่อหรือว่าตัดใครออกไปจากชีวิตคุณเนี่ย หมอบอกว่ามันไม่ได้เสียหายนะคะ เพราะว่ามันขึ้นคุณกำลังจะตัด คุณกำลังจะตัด เพราะว่ามันอาจจะมีผลนะคะ กับตัวของคุณเองในเรื่องของความไว้ใจ ความซื่อสัตย์ ความไว้ใจ ความแบบเสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นี่คือ3สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มาดู timing นะคะ จะเกิดขึ้นภายในกี่วัน กี่เดือน กี่ปี เราใช้ลูกเต๋าให้แล้วกันเนาะ สิ่งแรกเลยนะคะ ข้อแรกเลย เลข2 วันที่2 2 สัปดาห์ 2 เดือน 2 วันนะคะ มาดูข้อที่2 ในเรื่องของเซอร์ไพรส์หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางของคุณวันที่ 17 วันก็ได้จากนี้ แต่1บวก7มันเป็น 8 นะคะ หรือ 8 สัปดาห์ เนาะมาดูเรื่องที่ 3 อีก ตอนไหนคุณจะได้ตัดฟางเส้นสุดท้ายของคุณ วันที่ 14 อีก 14 วัน ความจริงจะกระจ่าง หรือคุณอาจจะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปชีวิตนั่นแหละ ตัดการเชื่อมต่อกับใครสักคน นะ ประมาณไม่เกิน 14 วัน หรือ 5 สัปดาห์ นะคะ โอเคค่ะ นี่คือ 3 สิ่งนะคะที่ guideline คุณบอกคุณ ขอ 3 ใบสุดท้ายค่ะ โอ้ Queen ถือเหรียญช่วงนี้ของคุณนะคะ เหมือนคุณมีใน phase เรื่องของการเงิน นะคะกำลังวางแผนเรื่องเงินเลยทีเดียวนะคะ วางแผนในเรื่องเงินจะไปต่อยังไง วางแผนในเรื่องของแบบ การสร้างทรัพย์นะคะหลายคนก็วางแผนเกี่ยวกับการเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างรายได้ หรือว่าคอร์สออนไลน์ หรือการพัฒนาตัวเองนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีแบบ การนอน ทำสมาธิ นะคะ หรือว่านอนพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ เหมือนเส้นทางที่คุณกำลังแบบเผชิญอยู่เนี่ยสามสิ่งนี้คุณมาถูกทางแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ เชื่อใน intuition ของคุณ ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ยืนยันนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาให้เข้ามาในชีวิตคุณ love ๆค่ะ